Positive Self Talk พลังคำพูดดีๆ เพื่อให้จิตใต้สำนึกดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย การโปรแกรมจิตด้วยการป้อนคำพูดดีๆ คำพูดที่ทรงพลังให้กับจิตทุกวัน จะช่วยให้จิตใต้สำนึกทำงานและดึงดูดสิ่งดีๆ เพื่อให้มีชีวิตที่มั่งคั่ง เหลือเฟือ ร่ำรวย ชีวิตดีขึ้นทุกวัน ฟังอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ขณะพูดให้จิตอยู่ในสภาวะสงบ เบาสบาย และเชื่อมั่นในพลังแห่งความศรัทธา ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่สุขภาพดีและแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนใจเย็น ฉันเป็นคนที่ชอบทำให้ตัวเองและผู้อื่นมีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ความเชี่ยวชาญของฉัน มันทวีคูณขึ้นทุกวันอย่างมหาศาล ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปด้วยพลังแห่งความศรัทธาในตัวเอง ฉันมีจิตใจที่มั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง เปลี่ยนไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันมีบุคลิกที่สง่างาม สุขุม และทรงพลัง เสน่ห์ของฉันกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวันนี้ฉันเป็นคนที่เปลี่ยนไปด้วยมิตรภาพ สนุกกับการเข้าสังคม ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ฉันเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง ฉันเป็นคนที่เก่งทุกด้าน ฉันพูดเก่ง ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์เสมอ ฉันเป็นคนที่เปิดโอกาส และพร้อมจะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามา ในทันที ฉันพร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตไปตามที่ฉันปรารถนา ฉันพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันรักความสำเร็จ และฉันก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่เจริญรุ่งเรือง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเองมาก ทุกวัน ความมั่นใจของฉันกำลังเพิ่มพูนขึ้นทุกๆด้าน ทุกวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอันแรงกล้าของฉัน ก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล ฉันมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่างไม่รู้จบ ผลงานของฉันดีขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน ฉันมีความเชื่อมั่น ศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ถ้าฉันคิดว่าสิ่งใดฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ เพราะฉันเป็นคนทรงพลัง ฉันกล้าหาญ ในใจของฉันมีแต่ความกล้าหาญทุกย่างก้าวของชีวิต ฉันมีองค์ความรู้และปัญญามาจากจิตใต้สำนึกของฉัน จากองค์ความรู้ จากครุในตัวฉัน จากความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงทำทุกอย่างได้อย่างกล้าหาญประสบความสำเร็จด้วยความกระตือรือร้นและลงมือทำทันที ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เสมอ ฉันเพิ่มพูนจินตนาการให้กับตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจในตัวเอง และรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ดีอยู่เสมอ ฉันจะทำทุกอย่าง เสมือนว่าฉันเป็นอย่างที่ฉันปรารถนาแล้ว ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนที่ฉันปรารถนาแล้ว ฉันกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเพิ่มทักษะและความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นได้อีก จากการที่ฉันฝึกซ้อม และคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ปรารถนาอยู่เสมอ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ความเชี่ยวชาญในความมั่นใจของฉันเพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาลในทุกวัน ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวก อารมณ์ที่เป็นสุขอยู่เสมอ ฉันสร้างภาพความสำเร็จที่ฉันปรารถนาให้เกิดขึ้นในใจแล้ว และฉันยังคงสภาวะ รักษา ควบคุม ทั้งภาพ เสียง และความรู้สึกที่ฉันสร้างขึ้นมาในใจได้เสมอ ตอนนี้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกให้เกียรติและได้รับเกียรติจากผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนรอบตัว ฉันมุ่งมั่นใส่ใจ และมีความร่วมมือกับผู้อื่นอย่างดี ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น และผู้อื่นก็เต็มใจช่วยเหลือสนับสนุนฉันเช่นกัน ความคิดด้านบวกของฉันกำลังสร้างสรรค์ร่างกายที่ปรารถนา สุขภาพที่แข็งแรงคือสุดยอดความปรารถนาของฉัน ฉันคือเครื่องผลิตสุขภาพที่ดี เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง เอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความอ่อนเยาว์ ความกระฉับกระเฉง ความกระตือรือร้น ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดีมากที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันเติมพลังงานให้กับตัวเองทุกวัน พลังแห่งชีวิต ฉันมีชีวิตชีวา เพิ่มพูนพลานามัยให้สมบูรณ์เต็มร้อยทุกวัน มีพลังแห่งความมั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันมีระดับความสุข และสภาวะอารมณ์ที่สมดุลในทุกๆวัน ทำให้ฉันตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยความสดชื่น แจ่มใส เบิกบาน มั่งคั่ง เหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนในทุกวัน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันสามารถหาเงิน ออมเงิน ใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล มีเงินมากขึ้นทุกวัน เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ผลิดอกออกผล งอกงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้จ่ายทุกอย่างได้อย่างมีอิสรภาพ ฉันเป็นคนบริหารด้านการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ฉันวางแผนการเงินของฉันอย่างละเอียดรอบคอบและทรงพลัง ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายออกไป ฉันจะได้รับคืนมาอีกหลายร้อยเท่าพันเท่า ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ในชีวิตฉัน ตอนนี้ทุกๆความคิด ทุกๆไอเดียของฉัน สามารถแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล ความคิดของฉันทำเงิน สมองของฉันเป็นสมองเงินล้าน ทุกครั้งที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับตัวเอง อย่างที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสดีๆที่สุด ฉันเป็นคนมั่งคั่งที่สุด และฉันยินดีกับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาหาฉัน ฉันกำลังสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างที่ฉันปรารถนา จากพลังแห่งความตั้งใจของฉัน จากพลังแห่งความศรัทธาของฉัน ฉันสามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองที่ต้องการไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ทำให้ฉันมีเงินทองมากมาย มากกว่าที่ได้รับอยู่เป็นประจำ ฐานะการเงินของฉันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ฉันสนุกสนานกับการทุ่มเทการทำงานแบบเกินร้อยเสมอ ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่น่าชื่นชม เวลาที่ฉันนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันก็จะมั่งคั่งยิ่งขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีเงินทองมากมายมหาศาล แถมความมั่งคั่งก็เพิ่มขึ้นมากมาย อย่างง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ทำงานง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานสบายๆ และทรัพย์สินของฉันกลับงอกงามขึ้นตลอดเวลา แม้ในยามหลับ มหาสมุทรแห่งความอุดมสมบูรณ์ มหาสมุทรแห่งความเหลือเฟือ ทรัพย์สมบัติก็เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย การงานที่ฉันรัก การงานที่ฉันทำ คือท่อส่งความมั่งคั่งให้กับทรัพย์สิน ฉันเปิดรับ ฉันอนุญาตให้เงินมหาศาลเข้ามาในบัญชีของฉันอย่างง่ายดายทุกวัน จิตใต้สำนึกของฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกอย่าง มาอย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาหาฉันอย่างง่ายดาย กระแสแห่งเงินไหลเวียนรอบตัวฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันมีแต่ความเหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งนี้ ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เงินทองก็เลือกที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือเรียบร้อยแล้ว ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันเป็นคนที่สุขภาพดีและแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์และน่ารัก ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นคนใจเย็น ฉันเป็นคนที่ชอบทำให้ตัวเองและผู้อื่นมีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ความเชี่ยวชาญของฉันมันทวีคูณขึ้นทุกวันอย่างมหาศาล ฉันเป็นคนที่กล้าหาญและเข้มแข็ง ฉันเป็นคนที่มีความรักให้กับตัวเองและผู้อื่น ตอนนี้ฉันเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความศรัทธาในตัวเอง ฉันมีจิตใจที่มั่นคงและเชื่อมั่นในตัวเอง เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันมีบุคลิกที่สง่างาม สุขุม และทรงพลัง เสน่ห์ของฉันกำลังเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวันนี้ฉันเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยมิตรภาพ สนุกกับการเข้าสังคม ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ฉันเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง ฉันเป็นคนที่เก่งทุกด้าน ฉันพูดเก่ง ฉันมีไอเดียสร้างสรรค์เสมอ ฉันเป็นคนที่เปิดโอกาส และพร้อมจะคว้าทุกโอกาสที่เข้ามา ในทันที ฉันพร้อมจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตไปตามที่ฉันปรารถนา ฉันพร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ฉันรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ฉันรักความสำเร็จ และฉันก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันกลายเป็นคนที่ฉันอยากจะเป็นแล้ว เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง เป็นคนที่เจริญรุ่งเรือง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเองมาก ทุกวัน ความมั่นใจของฉันกำลังเพิ่มพูนขึ้นทุกๆด้าน ทุกวัน พลังแห่งความมั่นใจ ความกระตือรือร้น และความปรารถนาอันแรงกล้าของฉัน ก็เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล ฉันมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอย่างไม่รู้จบ ผลงานของฉันดีขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ก้าวหน้าขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกวัน ฉันมีความเชื่อมั่น ศรัทธาในศักยภาพของตัวเอง ถ้าฉันคิดว่าสิ่งใดฉันทำได้ ฉันย่อมทำได้ เพราะฉันเป็นคนทรงพลัง ฉันกล้าหาญ ในใจของฉันมีแต่ความกล้าหาญทุกย่างก้าวของชีวิต ฉันมีองค์ความรู้และปัญญามาจากจิตใต้สำนึกของฉัน จากองค์ความรู้ จากครุในตัวฉัน จากความเชื่อมั่นศรัทธา ฉันจึงทำทุกอย่างได้อย่างกล้าหาญประสบความสำเร็จด้วยความกระตือรือร้นและลงมือทำทันที ฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้เสมอ ฉันเพิ่มพูนจินตนาการให้กับตัวเองอยู่เสมอ ฉันเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ฉันมั่นใจในตัวเอง และรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นทุกวัน ฉันพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่ดีอยู่เสมอ ฉันจะทำทุกอย่าง เสมือนว่าฉันเป็นอย่างที่ฉันปรารถนาแล้ว ตอนนี้ฉันกลายเป็นคนที่ฉันปรารถนาแล้ว ฉันกลายเป็นผู้นำที่โดดเด่น เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเพิ่มทักษะและความเชี่ยวชาญของฉันเพิ่มขึ้นทุกวัน เพิ่มขึ้นได้อีก จากการที่ฉันฝึกซ้อม และคำนึงถึงผลลัพธ์ที่ปรารถนาอยู่เสมอ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง ความเชี่ยวชาญในความมั่นใจของฉันเพิ่มขึ้นได้อย่างมหาศาลในทุกวัน ฉันเลือกอยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวก อารมณ์ที่เป็นสุขอยู่เสมอ ฉันสร้างภาพความสำเร็จที่ฉันปรารถนาให้เกิดขึ้นในใจแล้ว และฉันยังคงสภาวะ รักษา ควบคุม ทั้งภาพ เสียงและความรู้สึกที่ฉันสร้างขึ้นมาในใจได้เสมอ ตอนนี้ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกให้เกียรติและได้รับเกียรติจากผู้อื่นอยู่เสมอ ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความรัก ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องของความสัมพันธ์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนรอบตัว ฉันมุ่งมั่นใส่ใจ และมีความร่วมมือกับผู้อื่นอย่างดี ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น และผู้อื่นก็เต็มใจช่วยเหลือสนับสนุนฉันเช่นกัน ความคิดด้านบวกของฉันกำลังสร้างสรรค์ร่างกายที่ปรารถนา สุขภาพที่แข็งแรงคือสุดยอดความปรารถนาของฉัน ฉันคือเครื่องผลิตสุขภาพที่ดี เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันแข็งแรง เอิบอิ่มไปด้วยกระแสแห่งความอ่อนเยาว์ ความกระฉับกระเฉง ความกระตือรือร้น ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนโชคดีมากที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฉันเติมพลังงานให้กับตัวเองทุกวัน พลังแห่งชีวิต ฉันมีชีวิตชีวา เพิ่มพูนพลานามัยให้สมบูรณ์เต็มร้อยทุกวัน มีพลังแห่งความมั่งคั่ง เหลือเฟือ ฉันมีระดับความสุข และสภาวะอารมณ์ที่สมดุลในทุกๆวัน ทำให้ฉันตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยความสดชื่น แจ่มใส เบิกบาน มั่งคั่ง เหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันส่งคุณค่าให้กับผู้คนในทุกวัน เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันสามารถหาเงิน ออมเงิน ใช้เงินและลงทุนด้วยความชาญฉลาด ทรัพย์สินของฉันเพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล มีเงินมากขึ้นทุกวัน เพิ่มพูนขึ้นทุกวัน ตอนนี้เงินของฉันกำลังสร้างทรัพย์สินให้ผลิดอกออกผล งอกงามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉันใช้จ่ายทุกอย่างได้อย่างมีอิสรภาพ ฉันเป็นคนบริหารด้านการเงินได้อย่างดีเยี่ยม ฉันวางแผนการเงินของฉันอย่างละเอียดรอบคอบและทรงพลัง ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายออกไป ฉันจะได้รับคืนมาอีกหลายร้อยเท่าพันเท่า ฉันรักเงินทุกบาททุกสตางค์ในชีวิตฉัน ตอนนี้ทุกๆความคิด ทุกๆไอเดียของฉัน สามารถแปรเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน มูลค่ามหาศาล ความคิดของฉันทำเงิน สมองของฉันเป็นสมองเงินล้าน ทุกครั้งที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทุกครั้งที่ฉันทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความมั่งคั่งรุ่งเรืองให้กับตัวเอง อย่างที่ฉันต้องการ ฉันเป็นคนโชคดีที่สุด ฉันได้รับโอกาสดีๆที่สุด ฉันเป็นคนมั่งคั่งที่สุด และฉันยินดีกับทุกโอกาสที่ผ่านเข้ามาหาฉัน ฉันกำลังสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งอย่างที่ฉันปรารถนา จากพลังแห่งความตั้งใจของฉัน จากพลังแห่งความศรัทธาของฉัน ฉันสามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองที่ต้องการไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ทำให้ฉันมีเงินทองมากมาย มากกว่าที่ได้รับอยู่เป็นประจำ ฐานะการเงินของฉันทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ฉันสนุกสนานกับการทุ่มเทการทำงานแบบเกินร้อยเสมอ ฉันเป็นผู้ให้และผู้รับที่น่าชื่นชม เวลาที่ฉันนึกถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันก็จะมั่งคั่งยิ่งขึ้นทุกๆวัน ทุกๆวันฉันมีเงินทองมากมายมหาศาล แถมความมั่งคั่งก็เพิ่มขึ้นมากมาย อย่างง่ายๆ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากมาย ทำงานง่ายๆ สบายๆ ฉันทำงานสบายๆ และทรัพย์สินของฉันกลับงอกงามขึ้นตลอดเวลา แม้ในยามหลับ มหาสมุทรแห่งความอุดมสมบูรณ์ มหาสมุทรแห่งความเหลือเฟือ ทรัพย์สมบัติก็เข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย การงานที่ฉันรัก การงานที่ฉันทำ คือท่อส่งความมั่งคั่งให้กับทรัพย์สิน ฉันเปิดรับ ฉันอนุญาตให้เงินมหาศาลเข้ามาในบัญชีของฉันอย่างง่ายดายทุกวัน จิตใต้สำนึกของฉันดึงดูดความมั่งคั่งทุกอย่าง มาอย่างง่ายดาย ฉันคือแม่เหล็กแห่งเงินทอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาหาฉันอย่างง่ายดาย กระแสแห่งเงินไหลเวียนรอบตัวฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันมีแต่ความเหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มหาศาล ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งนี้ ตอนนี้ฉันเป็นคนที่มีความสุขที่สุด เงินทองก็เลือกที่จะหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือเรียบร้อยแล้ว ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่สุด ขอบคุณ